สวัสดีครับ ใกล้สอบแล้ว คะแนนสอบที่ดีย่อมมาจากการเตรียมพร้อมที่ดี การเตรียมพร้อมที่ดีก็คือการดูคลิปของอสร คลิปนี้อยู่ในเรื่องของการประยุกต์ใช้กฎของนิวตัน เรามาดูโจทย์พร้อมกันเลยครับ โจทย์บอกว่ามีมวลอยู่สองก้อน ซึ่งมวลสองก้อนนี้มีขนาดเท่ากันนั่นก็คือ สามจุดห้า กิโลกรัม กำลังเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง โดยที่มวลทั้งสองก้อนนี้ ผูกติดกันด้วยเชือก เชือกด้านบนมีแรงตึงเชือกเป็น ที หนึ่ง เชือกด้านล่างมีแรงตึงเชือกเป็น ที สอง โจทย์ให้เราหาแรงตึงเชือก ที หนึ่ง และก็ ที สอง และโจทย์ยังให้เราหาความเร่งของระบบถ้าเชือกสามารถทนแรงดึงได้สูงสุด แปดสิบห้า นิวตัน เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งกันเลย หลักการข้อนี้นะครับ เราต้องเขียน Free Body Diagram ของมวล ผมเอามวลก้อนบนก่อนแล้วกันนะครับ หลักการของเราก็คือดูว่ามีแรงอะไรบ้างที่กระทำกับมวลก้อนด้านบน นี่คือแรงอะไรครับ Contact ก็คือ ที สอง ลงมา นอกจาก ที สอง แล้วก็ยังมี เอ็ม จี แล้ว เอ็ม จี ก็ยังมี ที หนึ่ง นะครับ มวลบนนี้เราก็เขียนเป็นสมการตามกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน ข้อที่สอง คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F ของเราประกอบไปด้วย ที หนึ่ง ขึ้นไปด้านบนลบกับ ที สอง ลบกับ เอ็ม จี ทั้งหมดเท่ากับ เอ็ม เอ ต่อไปเรามาเขียน Free Body Diagram ของมวลที่อยู่ด้านล่าง มีแรงอะไรบ้างครับ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก เอ็ม จี ไว้ก่อนเลย อันนี้มีแรงตึงเชือกเป็น ที สอง ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตัน ซิกมา F ของเราเอา ที สอง ตั้งเพราะอยู่ในทิศเดียวกับความเร่ง ลบกับ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ จากสมการนี้อาจกล่าวได้ว่า ที สอง ของเรามีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี ทีนี้เรากลับขึ้นมาดูด้านบน ตั้งชื่อให้เป็นสมการที่หนึ่ง อันนี้ตั้งชื่อให้เป็นสมการที่สอง ไหนลองแทน ที สอง ในสมการที่สองตัวนี้ครับ ลงสมการที่หนึ่งดูซิ จะเกิดอะไรขึ้น ที หนึ่ง เหมือนเดิม ที สอง คือ อันนี้เป็นลบใช่ไหม อ่า ลบ เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ ไหนลองจัดรูปดูซิ ที หนึ่ง ลบ เอ็ม เอ ลบ เอ็ม จี ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ เกิดอะไรขึ้น ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โห เสียงดูน่าตื่นเต้นมาก เอ็ม เอ ด้านขวามือเหมือนเดิม บวก เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี บวก เอ็ม จี ห้า กลายมาเป็น สอง เอ็ม เอ บวก สอง เอ็ม จี ที่หนึ่งของเรามีค่าเท่ากับ สอง เอ็ม เอ บวก สอง เอ็ม จี นั่นหมายความว่าคุณทราบมวลใช่ไหม อ่ะ ดึง สอง เอ็ม ออกไปแล้วกัน แสดงว่าด้านในก็เหลือแค่ A บวก G เอาละแทนค่าเลยนะครับ M ของเราคือ จำบ่ได้แล้ว <laughs> สามจุดห้า กิโลกรัม วงเล็บใหญ่ๆ A คือ หนึ่งจุดหก เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง บวกกับ G คือ เก้าจุดแปด เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง ผมกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด นิวตัน นี่คือที่หนึ่ง เนี่ย ไฮไลท์ ไฮไลท์ ภูมิใจมาก ถ้าเราทำได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็ทำใหม่ <laughs> อืม เมื่อเราได้ทีหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองเลื่อนไปดูซิ เนี่ย ทีสอง ทีสองของเรา ที่จริง ทีสองหาได้เลยนะ ตั้งแต่ตอนแรก เนาะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหา ทีสองกันเลย ทีสองเท่ากับ เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี เนาะ ที่จริง M อันนี้ A บวก G เฮ้ย มันต่างกันแค่ แค่อะไรครับ <laughs> ที่หนึ่งคือมีสองคูณเข้ามาครับ แสดงว่า ทีสองก็เป็นครึ่งหนึ่งของ ทีหนึ่ง อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะกดเครื่องคิดเลขด้วยตัวเองนะครับ <laughs> อันนี้คือ สามจุดห้า กิโลกรัม A คือ หนึ่งจุดหก เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง บวก G คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เอาล่ะ ก็ลองไปกดดูแล้วกัน ผมได้ สามสิบเก้าจุดเก้า นิวตัน นี่คือ ทีสอง นะ จ๊ะ จะบอกให้ อ่า ไฮไลท์ไว้ ไฮไลท์ไว้ โอ้ย มันคือความภูมิใจของเราที่เราทำได้ ตอนนี้เราก็สามารถตอบคำถามข้อที่หนึ่งได้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาให้เราหา ที หนึ่ง และก็ ที สอง ทีนี้เรามาดูคำถามข้อที่สองเขาบอกว่าถ้าเชือกทนแรงดึงได้สูงสุด แปดสิบห้า นิวตัน ตอนนี้เราพบว่า ที หนึ่ง ของเราเนี่ยมีแรงดึงมากกว่า ที สอง ถ้ามันทนแรงดึงได้สูงสุด แปดสิบห้า นิวตัน ผมก็เขาเรียกอะไร อนุมาน หนุมาน หรืออนุมาน <laughs> อนุมานได้ว่า ไอ้เจ้า ที หนึ่ง นี่แหละ มีค่าประมาณเท่ากับ แปดสิบห้า นิวตัน ประมาณเท่ากับไม่น่าจะมี เท่ากับก็เท่ากับไปเลย <laughs> อ่า เงื่อนไขของเราก็คือโจทย์กำหนดมาให้แล้วแหละว่า ที หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบห้า นิวตัน แล้วความเร่งจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แสดงว่าคำถามข้อที่สอง เขาให้เราหา A นะครับ เมื่อเราแทน ที หนึ่ง เท่ากับ แปดสิบห้า นิวตันลงไปในสมการ สมการไหนครับ อ่า ผมจะเลือกเอาสมการนี้ที่เราหาความสัมพันธ์มาแล้วในข้อหนึ่ง สมการนี้ก็คือ ที หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ็ม เอ บวก สอง เอ็ม จี ข้อนี้เขาให้เราหาอะไรครับ หา A ดังนั้น อ่ะ ผมเขียน สอง เอ็ม เอ ไว้ฝั่งนี้นะ มันก็คือเอา ที หนึ่ง ลบกับ สอง เอ็ม จี นะครับ A ตัวเดียวก็คือ ที หนึ่ง ตั้งลบ สอง เอ็ม จี แล้วก็หารด้วย หารด้วยอะไรครับ หารด้วย สอง เอ็ม แทนค่าลงไปครับ แปดสิบห้า นิวตัน ที หนึ่ง ลบ สอง เอ็ม M คือ สามจุดห้า กิโลกรัม G คือ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ สอง เอ็ม ก็คือ สามจุดห้า กิโลกรัม อ่ะ กดเครื่องคิดเลข ผมก็จะได้ความเร่งออกมาประมาณ สองจุดสามสี่ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เราก็จะได้คำตอบสำหรับข้อ สอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้ก็เป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับ อ่ะ ฝากติดตามด้วย สวัสดีครับ